สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่องน้านิดคนเลี้ยงแมงนะคะ ช่องนี้เหมาะกับ มือใหม่นะคะ มือใหม่ทุกๆคนทุกๆท่านที่สนใจในอาชีพการเลี้ยงแมลงนะคะ สามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้ที่ช่องของน้านิดได้เลยนะคะ หรือว่าหากยังมีข้อสงสัยอื่นๆที่อยากจะรู้นะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ใน Facebook นะคะ ชื่อเพจน้านิดคนเลี้ยงแมงนะคะ ชื่ออย่างนี้เลยเป็นภาษาไทยนะคะแอดเข้าไปพูดคุยซักถามกันได้เพิ่มเติมนะคะ ก็จะสะดวกขึ้นมาหน่อยเนาะ อ่าหรือหากใครยังไม่สะดวกก็ไปที่ ไลน์ แอดก็ได้นะคะ มีสองช่องทางนะนะคะ กับ Facebook นะคะน้านิดคนเลี้ยงแมง แล้วก็ ไลน์ แอดนะคะ เดี๋ยวน้านิดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะคะ สะดวกช่องทางไหนก็สามารถไปตามช่องทางที่ตัวเองสะดวกได้เลยนะ หรือว่า ใครสะดวกเป็นโทรศัพท์นะคะอ่าด้านหลังของ ไลน์ แอดจะเป็นเบอร์โทรน้านิดนะคะ สามารถโทรสอบถามกันได้นะนะ นะ ช่องทางการติดต่อน่าจะครบถ้วนแล้วเนอะนะคะ บางท่านถามว่านี่ไม่มีเบอร์โทรหรอ คือไม่สะดวกในการเล่นออนไลน์นะคะอ่าก็เข้าใจเนาะนะทิ้งเบอร์ไว้ให้เลยนะคะ นะ เมื่อเช้าเก็บภาพเมื่อเช้านะคะ หรีดกำลังเริ่มทยอยติดปีกนะ ตัวนี้เก่งมาก ลอกคราบแบบโจงครึ่มเลยค่ะลอกตรงถาดอาหารนะคะ ไม่เกรงไม่กลัวว่าเพื่อนๆจะกินเอานะนะฮะตรงนี้เลยสงสัยเขาสะดวกตรงนี้นะคะกินอิ่มเสร็จนะ ก็เลยจะลอกตรงนี้นะเริ่มทยอยลอกคราบติดปีกกัน เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วค่ะเพื่อนๆนะ อีกไม่นานอีกไม่นานอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะวางไข่ได้แล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจ แล้วก็อยากจะลองเลี้ยงดูนะคะก็สามารถ สั่งจองพันธุ์ไข่ได้นะคะนะพันธุ์นี้น้านิดการันตีได้เลยว่าปลอดโรคค่ะปลอดโรคให้ให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เผื่อเหลือเผื่อขาดไหม นะคะให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะปลอดโรคแน่นอนนะ มั่นใจได้เลยนะคะนะ การเลี้ยงหากจะเลี้ยงง่ายพ่อแม่พันธุ์จะต้องดีด้วยนะคะดีสมบูรณ์แข็งแรงไม่ติดเชื้อไปนะ หากว่าแมลงเริ่มติดเชื้อ จะเลี้ยงค่อนข้างยากนะคะเพื่อนๆนะ เขาจะอ่อนแอ ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเลยหลักๆในการเลี้ยงจิ้งหรีดให้รอดจนกระทั่งจับขายนะคะหนึ่งพ่อแม่พันธุ์สำคัญมากเลยนะ พ่อแม่พันธุ์ต้องไม่ติดเชื้อโรคนะคะ นะไม่งั้นก็จะแสดงอาการไปเหมือนกันมันเป็นโรคติดต่อทางพันธุกรรมนะคะหากว่าบ่อหนึ่งเกิดอาการลองไข่ใช้อีกบ่อหนึ่งเป็นเหมือนเดิมนะนี่จากประสบการณ์อันนี้เลย เล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะไม่อยากให้เสียเวลาไม่ใช่อะไรนั่นนี่เสียเวลามาหลายรุ่นเหมือนกันนะคะกว่าจะรู้ นะคะตอนแรกเริ่มเริ่มตายนิดนึงนะเล่าให้ฟังเล่าสู่กันฟังตอนแรกน้านิดเลี้ยงเริ่มตายหน่อยนึงนะ ก็ตอนแรกไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรก็คิดว่าคงเป็นท้องอืดมั้งหรือว่าปกติมันต้องตายอยู่แล้ว นะมันคงไม่มีบ่อไหนไม่ตายหรอกนะเราคิดอย่างนี้เราก็ลองไข่นะทำการลองไข่ ส่งต่ออีกรุ่นหนึ่งตายอีกนะ ก็ยังไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรก็ลองอีกอ่ะตายอีกฮะทีนี้ตายตายแบบไม่ได้เลยค่ะตายแบบว่าต้องยกทิ้งทั้งบ่อเลยนะ จนกระทั่งถึงรู้ว่าอ๋อเกิดจากโรคท้องน้ำนั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดติดเชื้อไปแล้วนะคะ ไม่ควร ไม่ควรอย่างยิ่งเลยค่ะเพื่อนๆไม่ควรที่จะ ลองไข่รุ่นนั้นแล้วทำการเลี้ยงอีกนะ มันเสียเวลาค่ะไม่ใช่อะไรเพราะว่าเขาติดเชื้อแล้วเขาอ่อนแอพอเขาอ่อนแอเขาก็ตายเหมือนเดิมนะคะมันทำให้เราเสียเวลาเวลาในการทำมาหากิน <laughs> ไม่ใช่อะไร เสียเวลาเวลาในการทำมาหากินกว่าที่เขาจะแสดงอาการเขาจะเริ่มโตอะค่ะเนี่ยช่วงที่เขาแสดงอาการคือช่วงกักนะคะ หากว่าเขาเป็นโรคเขาจะซึมไม่ค่อยกินอาหารแล้วก็ทยอยตายไปนะคะสังเกตง่ายๆในบ่อจะเริ่มมีกลิ่น มีกลิ่นเหม็นเน่า นะหากหากว่าเขาตายมีกลิ่นเหม็นเน่าส่องที่พื้นจะเห็นตายกันแบบเป็นซากเลยนะคะ นะพื้นบ่อจะไม่แห้งพื้นบ่อจะเปียกแฉะเลยล่ะค่ะเพราะว่าตายกันเยอะ นะ นี่จากประสบการณ์ล้วนๆเล่าให้ฟังกว่าที่จะรู้ว่าแมงเป็นอะไรตายนะคะนะก็ก็ถามหลายๆคนหลายๆท่านนะคะได้ความรู้เพิ่มมาเรื่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆสั่งสมประสบการณ์มาเรื่อยๆนะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับมือใหม่เนาะ หรือว่ามือยังยืมือสองสามรุ่นเนี้ยฮะยังไม่เจอปัญหาก็ดีไปเนอะนะหากว่าเจอปัญหาก็สู้ๆนะคะ นะไม่เป็นไร เราเริ่มใหม่ได้เนาะเพราะว่าตรงนี้มันข้อดีก็คือการเลี้ยงจิ้งหรีดนะ มันลงทุนน้อยค่ะลงทุนน้อยหมายถึงว่า แต่ละรอบที่ลงก็จะเป็นในเรื่องของหัวอาหารนะแล้วก็อุปกรณ์ในการให้น้ำก็เป็นพวกขุย นะคะอาจจะเพิ่มมาพ่อแม่พันธุ์นะบางบางรุ่นบางบ่ออย่างนี้นะคะ อ่าซึ่งใช้เงินทุนไม่เยอะนะเพราะว่าเงินทุนก้อนใหญ่ก้อนแรกของการทำฟาร์มก็คือจะไปอยู่ที่บ่อเลี้ยงอุปกรณ์เลี้ยงหรือว่าโรงเรือนนะคะ พอรอบต่อไปมันก็จะเป็นในเรื่องของต้นทุนในการเลี้ยงนะมันก็เลยค่อนข้าง ที่จะ น่าสนใจสำหรับ คนที่จะลงทุนคือใช้เงินลงทุนน้อยนะคะว่าง่ายๆแล้วก็ทำกินยาวได้เลยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็มีในเรื่องของรายละเอียดนะคะนะอย่างที่นิดเล่าให้ฟังนะนิดเล่าให้ฟังนะ ก็คือการเลี้ยงแมลงนะ มันจะมีปัจจัยหลักๆอยู่ไม่กี่ปัจจัยค่ะ ที่จะทำให้เราเลี้ยงแมลงแล้วประสบความสำเร็จนะ คำว่าประสบความสำเร็จนั่นหมายถึงว่าแมลงมันแข็งแรงสมบูรณ์ ไม่ไม่เกิดการตายนะคะ จับแต่ละรอบได้น้ำหนักดีนะคะ ถ้าได้น้ำหนักดีนั่นคือ เป็นเงินเนาะเพื่อนๆเนาะได้กำไรนะคะ ถ้า ยี่สิบ โลบวกก็ถือว่าได้กำไรแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าต่ำกว่านั้นแล้วขายส่งนะ ต้องขาดทุนนะคะนะ จะสังเกตเห็นว่าหลายๆฟาร์มเริ่มมองหาอาหารที่ลดต้นทุนนั้นนะ ไม่ใช่อะไรนะคะเพื่อนๆ เป็นเพราะว่าถ้าต้นทุนมันสูงในเรื่องของอาหารนะคะ แล้วทีนี้เขาขายส่งกัน เขาก็จะไปไม่ได้นะ มันเหลือกำไรน้อยหรือแทบไม่เหลือกำไรเลยนะคะ สิ่งที่จะทำได้ก็คือลดต้นทุนนั่นเองนะ อ่า แล้วทำไมนันนี่ถึงแนะนำให้ขายปลีกซะส่วนใหญ่นะคะ นี่คือเหตุผลค่ะ เพราะว่า นันนิดเองไม่อยากลดต้นทุนในเรื่องของอาหาร อยากให้เขาได้สารอาหารที่ครบ อาหารที่ครบเขาจะได้สมบูรณ์แข็งแรงตัวใหญ่ๆอวบๆนะคะ ตามภาพอย่างเงี้ย นะ นี่ก็เลยเน้นไปที่ขายปลีกค่ะ เพราะว่าถ้าขายส่งมันจะไม่เหลือกำไรให้เรา นะ แล้วเราก็อยากจะหาอาหารที่ลดต้นทุนลงนะ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเลี้ยงแล้วดีแข็งแรงก็ดีไปค่ะ แต่เลี้ยงแล้ว มันยังไม่ได้อีกนะ มันเริ่มทยอยตายหรือว่ามีแต่ตัวผู้หมดเลยเงี้ยฮะ ตัวผู้ซะส่วนใหญ่เลยเงี้ย มันก็ไม่เกิดการดีในเรื่องของการค้าการขายเนาะ นะ ตัวนี้อาจจะ เป็นประสบการณ์ล้วนๆนะที่ แชร์ให้กับเพื่อนๆฟังนะคะนะ จะได้รู้ปัญหาแล้วก็วางแนวทางถูกนะคะ อ่า ซึ่งอาหารลดต้นทุนณปัจจุบันก็ถือว่าพัฒนา ในเรื่องของสารอาหารเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ นะ แต่ว่านันนี้ก็ยังไม่ตัดสินใจว่าจะใช้อาหารลดต้นทุนนะคะ ณ ปัจจุบันอันนี้ก็ยังใช้อาหารของจิ้งหรีดอยู่นะคะนะ ต้นทุนนันนี้ต่อบ่อก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ยังอยู่เหมือนเดิม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท นะ แล้วก็นันนี้ขายปลีกกำไรยังถือว่าเกินครึ่งค่ะ อยู่ได้นะ อันนี้เป็นแนวทางนะคะ เพราะว่านันนี้เลี้ยงน้อยบ่อ นะ นี่เลี้ยงน้อยบ่อ เลี้ยงสิบกว่าบ่อเอง พอเลี้ยงสิบกว่าบ่อนะคะ มันก็สามารถบริหารในเรื่องของรอบแมลงที่ออกได้เนาะนะคะ ก็เลย ทำการระบายของได้ แล้วก็มีเงินหมุนเวียนในฟาร์ม มีเงินเหลือใช้บ้างนิดหน่อยนะคะ นะ ต้องบอกว่าบ้างนิดหน่อย เพราะว่าค่าใช้จ่ายในบ้านก็สูงนะ สำหรับเพื่อนๆครอบครัวไหนที่มีเด็กๆเรียนอยู่นะคะ ค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างสูงเนาะนะ แต่แมลงก็ช่วยได้นะคะ เป็นรายได้อย่างหนึ่งเนาะ เราไม่ควรมีรายได้ทางเดียวนะคะ เพราะว่ารายจ่ายเรามีหลายทาง ฉะนั้นเราควรจะมีรายได้เข้ามาหลายๆทางด้วยนะคะ นะ อย่างนันนิดเองก็ไม่ได้ ทำแค่การเลี้ยงแมลงอย่างเดียวเนาะเราก็ต้องทำอย่างอื่นเสริมเข้าไปด้วยนะคะ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นแนวทางในการวางแผนของแต่ละครอบครัวเนาะตัวนี้เล่าสู่กันฟังนะคะ นะเป็นแนวทางนะให้กับหลายๆคน ตอนนี้เห็นใจคนที่จะเข้ามาใหม่อะค่ะไม่ใช่อะไรนึกถึงตอนที่ตัวเองเริ่มอาชีพการเลี้ยงแมลงแล้วทีเนี้ยลองผิดลองถูกมาเรื่อยนะคะ พอทำการค้นใน YouTube มันก็ไม่ค่อยจะเจาะลึกในเรื่องของการเลี้ยงเท่าไหร่อะค่ะอันนี้ก็เลย มีแนวคิดว่า อยากจะทำตรงเนี้ย แชร์ให้กับเพื่อนๆใหม่ที่เข้ามาได้เห็นภาพได้วางแผนถูกนะคะว่าถ้าเอาตัวเองเข้ามาในอาชีพการเลี้ยงแมลงเราต้องเจอกับเรื่องอะไรเรื่องอย่างไหนบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตลาดเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลี้ยงเองนะคะนะ ถือว่าปีนี้ ปีนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างเห็นภาพชัดขึ้นนะคะสำหรับตัวนันนิดเองนะนะนี่ก็ไม่ได้เก่งมาจากที่ไหนนะคะ อาศัยประสบการณ์อาศัยการเรียนรู้แล้วก็อาศัยการพูดคุยกับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะกับเพื่อนๆฟาร์มนะคะเพราะว่าแต่ละฟาร์มเขาจะมีวิธีการเลี้ยงที่แตกต่างกันออกไปนะเราก็ทำการพูดคุยซักถามในเรื่องเทคนิคต่างๆของแต่ละคนนะคะแล้วเราก็ทำการมาปรับใช้ให้เข้ากันกับ เขาเรียกจริตนะนันนิดท่านนี้เรียกเองจริตในการเลี้ยงของแต่ละคนนะคะจริตจริตในการเลี้ยงของนันนิดเพื่อนๆจะเห็นในคลิปแล้วล่ะ นะคะว่านันนิดเลี้ยงแล้วก็จะอัปเดต ในคลิปให้เพื่อนๆดูเลย ว่ารุ่นรุ่นไหนที่นันนิดเลี้ยงนี่ก็จะโฟกัสรุ่นนั้นนะคะอันนี้จะมีทั้งหมดสามรุ่นแต่จะโฟกัสให้เพื่อนๆได้เห็นรุ่นหนึ่งเห็นถึงความเจริญเติบโตของเขาจนกระทั่งถึงปลายทางตอนที่นันนิดจับขายนะคะ จะ เหมือนคล้ายๆสมมุติว่า ให้เพื่อนๆได้เลี้ยงไปด้วยอะค่ะ นะ แนวทางตั้งแต่การเริ่มทำความสะอาดบ่อไปจนกระทั่งถึงจับขาย เพื่อนๆจะได้นึกภาพออกนะคะอันนี้ตอนที่เข้ามาใหม่อยากเห็นภาพแบบเนี้ยนะจะได้วางแผนถูกนะคะก็เลยทำการแชร์ภาพโดย เอาจากความรู้สึกของเรานี่แหละ นะคะ ทำการทำคลิปออกมาให้กับเพื่อนๆได้ดูเนาะ อาจจะมี feedback กลับมา ก็ดีใจนะคะที่มันเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านหลายๆคนนะคะ นะหรือว่า หลายๆคนที่ เอาวิธีนันนิดไปใช้ไปปรับใช้กับฟาร์มตัวเองแล้วมันดีขึ้นนะคะส่งข่าวให้นันนิดได้รู้ยังไงฮะนันนิดดีใจมากเลยนะคะขอบคุณมากมาย นะคะแล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะนะ เห็นภาพแบบนี้หายเหนื่อยค่ะเพื่อนๆนะเมื่อเช้านันนิดดูดูเขากินอาหารดูเขาถอดคราบนะ เป็นภาพที่แบบหายเหนื่อยอะค่ะชื่นใจ เขาแข็งแรง เขาไม่เป็นอะไร เขาเติบโต เขาจะเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่ดีด้วยนะคะ เพื่อให้กับน้านิดเองด้วยนะ แล้วก็ให้กับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ นะ สามารถสั่งจองกันเข้ามาได้นะคะนะหากน้านิดการันตีละถือว่าโอเคค่ะนะค่ะใครรู้จักน้านิดจะเข้าใจถ้านิดจะบอกว่าโอเคก็คือโอเคนะถ้าไม่โอเคก็คือไม่โอเค <laughs> จะประมาณนี้นะทำความรู้จักกันไปนะนะเรายังเป็นแปลกหน้าต่อกันใช่ไหมเพิ่งจะได้ยินเสียงใช่ไหมคะมีมีเพื่อนท่านหนึ่งบอกว่าน้านิด ได้ยินแต่เสียงไม่เคยเห็นหน้าเลยอยากเห็นว่าน้านิดเป็นคนหน้าตาแบบไหนอะไรประมาณนี้นะ เขาถามเขาถามมาแล้วก็แบบแอบขำนะ <laughs> ตอนแรกตอนแรกนะเอาหน้าออกมาอยู่ แต่คิดไปคิดมาเอ๊ะ เพื่อนๆคนอยากจะเห็นแมลงนะอยากจะเห็นแมลงอยากจะเห็น เขาเดินไปเดินมาอยากจะเห็นวงจรชีวิตของแมลงมากกว่าเห็นน้านิดนะน้านิดก็เลยไม่ค่อยเอาหน้าตัวเองออกมานะแต่ว่าในคลิปก็จะมีบางคลิปที่น้านิดรีวิวสินค้านะก็จะก็จะมีน้านิดเข้าไปแจมด้วยเหมือนกันนะ นะคะแต่ว่าในเรื่องของการเลี้ยงแมลงเลยนะคิดว่าเพื่อนๆน่าจะอยากจะเห็นวิธีการมากกว่า วิธีการแนวทางการเลี้ยงมากกว่าที่จะเห็นหน้าน้านิดนะ <laughs> ไม่ค่อยจะสวยถึงสวยก็ไม่อยากดูใช่ไหมเพื่อนๆนะดูน้านิดแล้ว มันก็ไม่ได้ตังค์นะเออถ้าดูแมลงดูวิธีเลี้ยงมันแนวโน้มจะได้ตังค์เนอะนะนะคิดแทนคิดแทนเพื่อนๆนะคะ ไม่<laughs> เป็นไรเราขำๆค่ะไม่เป็นไรเราขำๆนะเพื่อนๆมีสัมพันธ์ที่ดีก็โอเคค่ะน่ารักมากมายนะนะคะ โอ้โห เอาภาพมาให้เพื่อนๆอิจฉานะ <laughs> นั่นนี่ก็อิจฉาตัวเองนะนู่นพูดหน้าเหมือนไส้เนอะ <laughs> ภูมิใจค่ะความสุขของคนเลี้ยงแมงความสุขของน้านิดที่เห็นเขาแข็งแรงโค้งสุดท้ายที่เขาจะลอกคราบครั้งสุดท้ายนะคะครั้งที่เจ็ดเพื่อเป็นตัวเตรียมไว้เนาะ นะคะนำภาพมาให้ดู อ่ะเชิญค่ะเชิญเพื่อนๆคนไหนที่อยากสั่งจองพันธุ์ไข่นะคะเชิญเข้าไปตามช่องทางที่น้านิดทิ้งไว้ให้ได้เลยนะคะนะคะจะได้พันธุ์ที่สมบูรณ์แข็งแรงนะ จัดไปค่ะ นำไปเลี้ยงนะเป็นแนวทางดีๆนะคะนำมาบอกเล่าเนาะนะสำหรับคลิปนี้ลาตรงนี้นะคะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ